หก วิธีแก้ไขอาการ Brainfog นะครับ ข้อแรกก็คือการนอนหลับที่ดีนะครับ เพราะเราพบว่าคนไข้ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็น Brainfog เนี่ยมีปัญหาเรื่องการนอนหลับนะครับ เพราะว่าการนอนหลับที่ดีเนี่ยทำให้สมองเหมือนเราได้พักนะครับ พอนอนไม่ดีปั๊บสมองไม่ได้พัก มันก็สมองก็ไม่ค่อย fresh นะครับ การนอนหลับที่ดีทำยังไงบ้างนะครับ ตื่นแล้วเข้านอนเวลาเดิมของทุกวันนะครับ หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มคาเฟอีน หลีกเลี่ยงพวกกัญชาแอลกอฮอล์เพื่อใช้ในการช่วยนอนหลับนะครับ การนอนก็จะดีขึ้นนะครับ อย่างที่สองนะครับก็คือภาวะขาดน้ำครับ ต้องดื่มน้ำให้เพียงพอ แล้วพอเราพบว่าคนไข้ประมาณ แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของคนที่มี brainfog เนี่ยมีปัญหาเรื่อง dehydration หรือขาดน้ำนะครับ การกินน้ำไม่เพียงพอเนี่ยช่วยทำให้ความดันเลือดเราปกติดี ความดันเลือดปกติเลือดก็เลี้ยงสมองดีขึ้นนะครับ เพราะว่าเราพบว่าเลือดไปเลี้ยงสมองน้อยลงเนี่ยเป็นหนึ่งในสาเหตุทำให้เกิดอาการ brainfog ได้ครับ อันที่สามก็คือการลดความอ้วนนะครับ เพราะว่าเราพบว่าเซลล์ไขมันเนี่ย มันสามารถสร้างสารการอักเสบขึ้นมาในร่างกายได้ ซึ่งการอักเสบนะฮะมันเป็นปัจจัยอันนึงที่ทำให้การ brainfog แย่ลงได้นะครับ การลดการอักเสบโดยการลดความอ้วนเนี่ยก็จะช่วยได้นะครับ อย่างที่สี่นะครับคือการออกกำลังกายนะครับ เน้นการออกกำลังกายแบบ cardio exercise นะครับ เน้นการใช้ขาจะดีนะครับ เพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้นนะฮะ การออกกำลังกายที่ขาเนี่ยปกติเลือดไปกองที่ขาเยอะนะ ก็การออกกำลังกายที่ขามันบีบกล้ามเนื้อตรงขาทำให้กลับสู่หัวใจ แล้วก็ไปเลี้ยงสมองได้ดีขึ้นนะครับ อาการ brainfog ก็น่าจะดีขึ้น และการออกกำลังกายก็ลดความอ้วนได้นะครับ ก็ลดการอักเสบได้เหมือนกันนะครับ อย่างที่ห้านะครับคือการเล่นโยคะครับ การเล่นโยคะเนี่ยมันมีการเปลี่ยนท่าทางนะครับทำให้ระบบการไหลเวียนของเลือดเราดีขึ้นนะก็จะช่วย brainfog ได้เหมือนกัน อย่างที่หก อย่างสุดท้ายนะครับคือการปรับการกินครับ มีการศึกษาหนึ่งพบว่าสารลูทีโอลินนะฮะช่วยรักษาอาการ brainfog ได้นะครับผ่านการลดการอักเสบนะครับลูทีโอลินคืออะไรนะอยู่ในพวกผักใบเขียวอยู่ในน้ำมันมะกอกนะครับหรือถ้าเป็นการกินแบบปกติก็ได้กินแบบชาวตะวันตกเรียกว่า Mediterranean Diet นะครับลองไป search กันดู การกินแบบ Mediterranean Diet เนี่ยสามารถช่วยลดการอักเสบได้ก็น่าช่วยอาการ brainfog ได้เหมือนกันนะครับซึ่งไออาการ brainfog เนี่ยคือนี่หกวิธีนะฮะอาการ brainfog เนี่ยคือมันค่อนข้างเป็นข้อมูลอันใหม่นะครับยังไม่มีการรักษาที่เป็นมาตรฐานชัดเจนมีแต่แบบมีคนคิดทฤษฎีที่รองรับมามีมีคนแบบมาแนะนำว่าอันนี้ดีอันนี้ดีนะครับก็ทำกันไปนะครับก็อนาคตน่าจะมีการรักษาที่เป็นมาตรฐานออกมานะครับต้องรอเวลาแป๊บหนึ่งนะครับ